สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมน้าเมฆมิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถสีส้ม หัวเดียว โฟร์ wheel คันเดียวของประเทศไทยนะผมมั่นใจได้เพราะว่าเป็นสีที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษ และทางผมจัดให้เต็มด้วยชุดกันชนดุดุล้อเท่ๆนะครับผม แล้วก็ชุดแต่งออฟโรด roll bar นะครับผมบันไดข้าง กันชนท้ายนะครับผม และแถมสติกเกอร์ลายโคนนะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้รถ โฟร์ wheel เอาไปลุยๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามกับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด หก หนึ่ง สี่ น้าเมฆเอเบิลปากเกร็ดยินดีให้บริการสวัสดีครับ
But it's absolute. Abs.